ผมจะมาแบกแรงแดงพี่กี้นะครับ แล้วก็จะเอาเจ้าลูกซองสกอร์เปียนไปเล่นด้วยนะครับ
ง
ไปนะจู้ แกเขาขอเขาขอตัวนี้เขาขอ เขาขอ
ได้ได้ได้ถ้าเขาไม่ตายก่อน
เขาขอ แกเขาขอแกเขาขอ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาแบกแรงแดงพี่กี้นะครับ แล้วก็จะเอาเจ้าลูกซองสกอร์เปียนไปเล่นด้วยนะครับ หลายคนอยากเห็นผมเล่นสกอร์เปียนใน rank ด้วยนะครับ ได้จัดไปเดี๋ยวนี้เราจะเอาลูกซองสกอร์เปียนไปแบกพี่กี้กันนะครับ แกแต่งชุดอะไรของแกเนี่ย
ชุดน่ารักไหม
น่ารักจังเลยอ่ะชุดประจำตัวอะไรใช่ไหม
ฉลามมันชอบงับคุณงับ
ไปเถอะลุยกันเลยดีกว่านะที่รักจ๋า let's go เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในสายการบินฟรีฟลายนั่งสบายตายอีกแล้วมาในวันนี้เราจะพาพี่กี้เข้าสู่การเล่น Free Fire ซะหน่อยเป็นวันที่สองนะครับทุกคนก็ใครที่เป็นกำลังใจให้พี่กี้ในการกลับมาเล่น Free Fire ให้เก่งขึ้นคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่กี้หน่อยนะคอมเมนต์ว่าสู้ๆก็ได้เพราะว่าพี่กี้เนี่ยเขาก็อ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว
เลยแล้วเนี่ยเลยแล้วเลยแล้ว
ไปไหนก็จะไปไหนเขาอยากไปโรงเก็บเครื่องบิน
อ๋อ
เออ นะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่กี้หน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อย่าลืมนะ
คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะหรือไม่ก็กดไลค์ก็ได้เผื่อพี่กี้กลับมาเห็นแล้วก็มีกำลังใจเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคน อ่ะที่ผมเลือกลงที่นี่ก็เพราะว่ามันเป็นเมืองเก่ายังไงล่ะหอนาฬิกาเราก็ลงมาแล้วพีก็ลงมาเบื่อแล้วมันเดือดแค่นั้นแหละ อยากลงมาแบบว่ารื้อฟื้นอะไรเก่าๆบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะ
อยากให้มีต้นกล้วยแบบนั้นมากกว่า
ใช่ไหมเอออยากมีต้นกล้วยเนาะแกเนาะแกว่ามีอะไรที่แบบเก่าๆคิดถึงมั้งน่าคิดถึง
ไม่รู้สิ
เขาคิดถึงตอนที่ Free Fire ยังว่ายน้ำไม่ได้อะ <laughs> ผมกับพี่กี้นี่เป็นผู้เล่นยุคแบบเก่ากึกเลยอะ
แต่ก่อนนะเขาไม่รู้จักวิธีต้องเล่นแล้วเข้าในวงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็นั่งฟาร์มอยู่นอกหมอกอะคิดว่าฟาร์มเอาไปทำอะไร <laughs> ฟาร์มทำไม
ยัน ยันตาย
ใช่
ถ้าถามว่าใครเล่น Free Fire ก่อนกันนะครับพี่กี้เล่น Free Fire ก่อนผมนะอันนี้เปิดประวัติเลยเปิดประวัติเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปเล่นไปนะครับคือพี่กี้เล่น Free Fire ก่อนผมผมเนี่ยตอนนั้นติด อาร์ โอ วี อ่าติด อาร์ โอ วี อยู่อุ้ยเจอคนอีกแล้ว ล่วงผมจะเอาลูกซองสกอร์เปียนคลิงไปฆ่าเขานะครับทุกคน หลายคนบอกว่าอยากเห็นผมเล่นลูกซองสกอร์เปียนที่ยังไม่เข้าไทยให้ดูใน rank วันนี้ก็เลยเอามาแบกพี่กี้เลยนะครับทุกคนครับผมเล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมเล่นเซิร์ฟไทยถ้าถามผมรอบที่แล้วว่าทำไมผมถึงมีของก่อนเพราะว่าผมเล่น ไอ ดี จี เอ็ม นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ผมเป็น จี เอ็ม ไง ผมก็เคยบอกไปแล้วว่าผมเป็น จี เอ็ม นะฮะผมเสกได้นะครับ อืมไม่พอก็เสกรออะไรอ่ะ unlimit อะไรเงี้ย <laughs> ไปเดี๋ยวตอนนี้ของน่าจะพอได้พอฟัดพอเหวี่ยงเดี๋ยวเราเข้าไปตะลุมบอลกับเขาข้างในเฮ้ย ร่วงหนึ่ง ร่วงสอง
Triple kill.
วู้ ยังงัดหัวได้อยู่เหมือนเดิม
อยู่ไหนอะแก มีคนวิ่งไปข้างหลังแก
แกยิงให้หน่อยเดี๋ยวเขาฟาร์มแบบไม่สนใจโลกอะตอนนี้ นั่นไง
ล้มแล้ว
ไอ้หนุ่มมาหล่อยพี่เอ็งลืมแฟนพี่ไปหรอ หมอนี่มันจะหล่อยผมแต่มันไม่ดูเลยครับว่ามีใครที่แบบคอย support ผมอยู่พี่ support โนหนึ่ง
โอ้โห
อุ้ยเริ่มเก่งขึ้นนะเก่งกว่าคลิปที่แล้วขึ้นอ่ะใช่ไหมทุกคนว่าไหม เป็นกำลังใจ
คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาใช่ไหมล่ะ
อืมใช่แล้วเอ้ยแต่เกมนี้เล่นสกาดีกว่าครับทุกคนสกอร์เปียนมันสีแดงใช่ไหมสกาก็สีแดงเพราะฉะนั้นมันจะได้สีแดงกับสีแดงคู่กันแล้ววันนี้ผมก็เอา skill ในตำนานมา skill ย่า <laughs> skill ลิงนะครับลิงจักจักรักจริงๆนะฮะเฮ้ยเจอตัวอีกแล้วแก โอ้โหติดหัวตลอด ขอบอกว่าติดหัวตลอดครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย หน่วยซ้ำแผนกซ้ำศพ เอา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 แก
แกคน
Quadra kill.
เจ็บมาก
Scorpion Charger เย้ ตีตีสองเม็ดพอครับโคตรจะแรงแรงโคตรโคตร
Dominating.
<laughs> ต้องใช้คำว่าแรงอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้คำว่าโคตรแรงเนี่ยสองเม็ดถึงกระตุยเย่ซื้อของหน่อยครับก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
อืม อือ Scorpion เวลสอง นี่ไงสกาซิ่งสีแดงมาคู่กันเลยเห็นปะทุกคนดูดิแกสรุปว่าแกมีกุญแจห้องไหมเนี่ย แกมีกุญแจห้องไหม
เขามีเปล่าอะมี
ไปไปเปิดกัน
แล้วคนอยู่โรงงานนะเราไหม
อุ้ยเป็นไง ชวนไปฆ่าคนว่ะมีแต่แฟนชวนไปกินชาบูอันนี้ชวนไปฆ่าคนคิดดูแล้วกัน วิแกรอเขาด้วยสิเอ้าพี่กี้ไปก่อนหน้านี้แล้วเฮ้ย
จะตายแล้วเนี่ย โอ้มีผี
อย่า แกอยู่งั้นแหละแต่เขารอยิงมาตอนโผล่มา ล้มไปทีหนุ่ม
อ้าวล้มคู่แกข้างข้างขวาข้างขวา
Unstoppable.
ในสะเอ้ยมันวิ่งออกไปชาร์จแกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกวิ่งออกไปถนนแล้ว
ครับได้ครับผม
สวย
เกี่ยวหัวมาอีกแล้ว
อ้าวทำไมเขายิงไม่ตายเลยอ่ะ
<laughs>
เขายิงจะตายอยู่แล้ว
ใช่เปล่าขิงหรือเปล่าคุณ คุณขิง
น้องพูดความจริง
อ่าครับครับโอเคครับได้ครับ ขอไปดูเจ้านั่นสิว่ามีอะไรให้ข้าได้ลิ้มรสมั่ง
แกมีรถมา
อุ้ยแกไปหมดเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้โห เขายิงเจ็บมาก
ทำไมอ่ะ แค่ยิงเจ็บไงแต่เขายิงตาย
เกินไปแล้วคุณคุณจะมากไปแล้วนะคุณลาดผมขนาดนี้นะคุณอุ้ยเด็กกระโปงวันนี้มาเล่นกับแฟนด้วยเหรอใช่พี่เป๋าผมโดนลาดด้วยพี่ฟ้องพี่เป๋าแล้วโดนพี่เป๋าทืบแน่แกใครว่าใครมาลาดเด็กกระโปงก็ทืบแม่งเลยไปใจเย็นพี่แฟนผมพี่
เอ๊ะมีคนเขาว่าแล้ว
ไหน Scorpion Charger มันแรงไอ้น้องมันแรงไอ้น้องเบาๆเบาๆไอ้น้องแกเมื่อไหร่เราจะได้ไปเปิดห้องแห่งความลับกันสักที
นั่นน่ะสิวงกระบีบเดี๋ยวต่อยเดียวแล้วทีละ
ไม่ได้เปิดแล้วมั้งนี่ อยากเปิดห้องกับแกอ่ะอุ๊ย รักมานี่มานี่
ไปไหน
มานี่ขึ้นมาข้างบนนี้
เดี๋ยวก็ได้ตาย
หาเรื่องไงขึ้นมา
ไปดิ
ตึง เฮ้ยเลยเลยเลย เก็บแรงร้อยเมตร
โอ้ยแกมีคนยิงข้างหลัง
ข้างหลังไหน
ข้างหลังที่เรามาเมื่อกี้
ใช่หรอ
ใช่
เอ้า ยืนไม่ได้ก็ไม่บอก โอ้โหแล้วดูดิพี่กี้ไป <laughs> คนเดียวอีกแล้ว
ไม่เขากลับมาดูว่ามันยิงกันอยู่ที่รัก
เราดีขึ้นไปหลังคาเลยดีกว่าหลังคาโรงงานไหมแก
ไป
นี่มานี่มาตามเข้ามาอยู่ในวงด้วยน่ะ
แกข้างหน้ามีคน
ไปแล้วจุ้ย ที่รักตามขึ้นมา อุ้ยแกไปแกไปยืนข้างบนได้อ่ะ
อ่าพอดีไง ข้างล่างมีตัววิ่งมาอยู่ที่รัก
วิธีขึ้น นี่ไง
ไม่ได้เจอไปเลย
ล่วง อ้าวยืนบนไอวอลกระโดดไม่ได้เหรอ เวรกรรมเฮ้ยแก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 จะชุบเพื่อนเห็นไหมนะ ลงข้างล่างกันก่อนดีกว่า
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ย คุยกับใครอ่ะ อุ้ย แฟนผมคุยกับคนอื่นระหว่างที่เล่นเกมกับผม
อะไรไลแมน
<laughs>
แกเราต้องไปแล้วล่ะ
แกดูเขาดิ เขาไปตั้งนานแล้ว
อ่ะ
เขามาตรงนี้เพื่อจะมา cover ให้แกไง
เพราะว่าเขาตายวง
เฮ้ยมีเสียงติด
ข้างหลังตายหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัวอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลย แกไม่รอดแน่ โอ้ย วิ่งขึ้นเลยด้วยพอดีว่าพี่มีเสื้อกันระเบิด โอ้ยหงุดหงิด ขอไปชาร์จหน่อยแล้วกันนะไอ้หนูนี่ เอาระเบิดไปกิน หัวลั่น ก็ได้บอกให้ก็ได้บอกให้ไอ้หนุ่มนอนนอนเฉยนอนเฉยเออหลับให้สบายนะ <laughs> ไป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  เจ๋งนะก่อเจ๋งนะก่ออ้าว
โอ๊ย เขาโดนเฉยเลย อ้าวเขาตายได้ไงอ่ะ
งั้นขอชุบอยู่ข้างล่างชิวๆ
โอ้โห แต่เขาจะขึ้นไปหลังคาไหม
อุ้ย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 เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ <laughs> ใจเย็นแกใจเย็น
Killing spree.
มันโหลดลงไปแล้วมั้งน่ะ
แกเขาไปไม่ได้เขาออกไม่ได้
เอาได้ยัง
เสียงอะไรออกได้แล้ว
โอเคไอวอลเขาหมดเลยเนี่ย
มันคือเสียงอะไรอ่ะ แกโดนหัวไปนัดนึง
ไอ้น้อง ไปนะจู้ แกเขาขอเขาขอตัวนี้เขาขอเขาขอ
ได้ได้ได้เพราะเขาไม่ตายก่อน
เขาขอแกเขาขอแกเขาขอ นี่แน
เออมันกำลังแอคเลย
่ <laughs> กำลังแอคเลยลูกซองสกอร์เปียน เอาเลยครับผมขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมกันมาในคลิปนี้นะครับทุกคนอยากเห็นลูกซองสกอร์เปียนมาลงแรงเราก็เอามาลงให้แล้วนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับโอ้พี่กี้เต้นท่าอะไรอีกแล้วเนี่ย ดูคลิปเก่าๆได้ตรงนี้เลย